ล้วงใจคนนั้นของคุณ คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกล รักออนไลน์ คนรัก คนคุย คนที่กำลังมีประเด็นกันอยู่ หัวใจคนรอ หรือกระทั่งคนที่เพิ่งตัดจบความสัมพันธ์กันไป หรือตัดจบกันไปนานแล้วก็ตาม อยากจะรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกถึงคุณยังไง ยังคิดถึงกันอยู่ไหม ยังรักกันบ้างหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ และเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน The Sun แสงสว่างที่เกิดขึ้นในชีวิต Page of Cups มหาดเล็กถือถ้วย ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน สำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการสนใจ การเอาใจใส่ความตั้งใจ The World ความสุข การเติมเต็มในเรื่องของความสุข Queen of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุม ราชินีถือดาบ ผู้หญิงที่เต็มไปด้วยเหตุผล หรือความดื้อดึงเอาแต่ใจนั่นเอง The Empress การเป็นผู้ให้ความอบอุ่นอ่อนโยน ความใส่ใจ การดูแล การเลี้ยงดู The Fool การเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Three of Pentacles สามเหรียญ ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร Two of Pentacles สองเหรียญ Seven of Swords เจ็ดดาบ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการกระทำผิดลับหลัง ความไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่เราไม่รู้ Ten of Swords 10ดาบ ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ Six of Cups <coughs> ก็มีค้างข่าวดีมากๆนะสำหรับคนที่ตัดจบความสัมพันธ์กันไป หรือคนรักที่กำลังมีประเด็นเนาะให้ค่อนข้างที่จะออกมาถึงปัญหาแล้วก็แนวโน้มในอนาคตนะคะส่วนคนที่กำลังคบกำลังคุยอยู่นะคะ ก็ได้ไพ่เดอะซัน ในความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาต่างเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของกันและกันที่เพิ่งกำลังจะเกิดขึ้น คุณเหมือนกับดวงอาทิตย์หรือแสงสว่างที่เข้าไปในชีวิตของเขา และเขาก็เหมือนสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ แสงสว่างที่เข้ามาหลังจากที่ชีวิตของคุณมืดมิด หรือในช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดเขาเป็นแสงสว่างเดียวที่เข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความรักได้อีกครั้งหนึ่ง Page of Cups ทำให้คุณมีความตั้งใจในความสัมพันธ์นี้ ทั้งคุณและเขาต่างคนต่างตั้งใจในความสัมพันธ์นี้ พยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ออกมาดีมากๆ อยากให้เป็นความรัก ที่มีความสุข อยากให้เป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน สำหรับคนที่กำลังคบกำลังคุยกันอยู่ ขอแสดงความยินดีด้วย เขาและคุณมีหัวใจตรงกัน และก็ต่างคนต่างตั้งใจในความสัมพันธ์ทั้งคู่ ฝ่ายหนึ่งพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ฝ่ายหนึ่งพร้อมที่จะเข้าใจ อบอุ่นอ่อนโยน พร้อมที่จะยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เต็มไปด้วยเหตุผล มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งและกล้าหาญ มีการเป็นผู้นำภาวะของการเป็นผู้นำ ในมุมบวกแล้ว ถือว่าการพบเจอกันของคุณและเขานั้น เป็นการ balance บางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไปเข้ามาพบเจอกัน สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันไปนะคะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันไป แล้วก็สำหรับคนคุยด้วยนะคะสำหรับคนคุยที่ว่าและอาจจะคุยหลายๆคนช่วงนี้เนี่ย คุณจะมีการชัดเจนละ คุณรู้แล้วว่า คุณจะเลือกใครหรือเขารู้แล้วว่าเขาจะเลือกคุณสำหรับคนที่คุยกับใครไปหลายๆคนนะคะเปิดใจพร้อมเปิดใจคุยกับใครหลายๆคน คุณจะเป็นคนที่เขาเลือกเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ หรือคุณรู้แล้วว่าคุณเห็นคุณค่าใคร และคุณจะเลือกใคร สำหรับคนคุยส่วนคนรักที่มีประเด็นกันและหัวใจคนรอนะคะ สำหรับคนรักที่กำลังมีประเด็นกันอยู่นะคะ ที่ว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ความรักที่มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ความรักที่มีการปิดบังซ่อนเร้น ความรักที่ทำผิดต่อกันนะคะ ปิดบังไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็พยายามที่จะให้มีสองความสัมพันธ์ เหมือนกับที่มีอีกคนนึงไปหลอกให้อีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์ เสร็จแล้วก็มีสองคนในความสัมพันธ์และตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานั้นเป็น10ดาบ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามไพ่อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าถ้าสำหรับคนที่กำลังมีประเด็น คนใดคนหนึ่งกำลังถูกทำลายความไว้ใจจนไม่เหลือเลย และไม่สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้ ในบางความสัมพันธ์ที่กำลังมีประเด็นนะคะทำความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะที่ว่ามีการหักหลังกัน มีการโกหกกัน ไม่จริงใจต่อกัน ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบก่อนนะคะ เมื่อใดๆก็ตาม เมื่อความไว้ใจถูกทำลายจนหมดสิ้นเป็นไพ่10ดาบ ทุกอย่างต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ ถ้าหากว่าใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณจบความสัมพันธ์นี้ไปก่อน และเมื่อทั้งคุณและเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และยังรักกันอยู่ คุณสามารถที่จะเดินเข้ามาใหม่ ตัดความรู้สึกนี้ออกไปก่อน ถ้าคุณยังไปต่อทั้งความรู้สึกที่คุณถูกหักหลังและไม่ไว้ใจแล้ว คุณจะไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ได้ จะไม่สามารถเริ่มต้นได้ ฝากถึงสำหรับคนที่ มีทำผิดต่อกันแล้ว โกหกแล้ว ถูกจับได้แล้ว ผิดพลาดไปแล้ว ขอให้คุณยอมรับ แล้วก็รับผิดชอบการกระทำของตัวเองโดยการจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปก่อน ถ้าคุณยังรักเขาอยู่เดินเข้ามาใหม่ ด้วยหัวใจที่ตั้งใจและจริงใจจริงๆ หัวใจคนรอนะสำหรับหัวใจคนรอ แล้วก็สำหรับคนที่มีประเด็นการโกรธกันงอนกันอยู่นะคะ Six of Cups นะคะการกลับมาของคนรักเก่าการเริ่มต้นใหม่ไพ่สองใบนี้บ่งบอกถึงการที่ความสัมพันธ์เก่าๆที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เขายังเป็นคนสำคัญของคุณอยู่เสมอเพียงแต่ว่าในความสัมพันธ์ครั้งที่แล้วนั้นอาจจะมีมือที่3เข้ามาหรือมีใครสักคนเข้ามาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการที่คุณกับเขาอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันหรือมีแนวโน้มที่จะกลับความสัมพันธ์มาอีกรอบหนึ่งสามารถที่จะ return ได้ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้รับคำทำนายที่ดี เชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ